โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็รีบเข้าเกมกันเลยนะครับสำหรับวันที่18นะครับ แจกตั๋วกาชา 20 ใบนะครับ น่าจะได้มาจากการแชร์นะครับ อ้าว แล้วก็ได้อะไรอีก 5 ใบอ่ะ โอ้โห รวมกันเป็น 25 ใบเลยดิ โอ้โห นี่ครับเนี่ยเห็นไหม อีเวนต์ตะลุยด่านดาวเคราะห์ อ๋อครับ ถ้า อ๋อ เล่นดาวเคราะห์ครบกี่ล้านครั้งก็ไม่รู้นะ แล้วมันแจก แล้วก็จากการแชร์อีกนะครับ เราก็รับมาเลย 25 ตั๋วกาชาเบาๆนะครับ โอเค เราก็จะไปสุ่มกันต่อนะครับ เราจะไม่เข็ดนะ ตอนเช้านี่คือสุ่มไปแบบ โอ้โห ไม่ได้เลยนะ อาดามลูกพ่อต้องมาหน่อยแล้วล่ะ จัดไปครับ ได้มาสุ่มให้หมดตัวครับทุกคน ให้มันรู้ไปนะครับว่ามันจะได้หรือไม่ได้ครับ อาดัม พึบ โอ้โห อินดินแดงครับ ยังนะครับ โอ้โห เป็นตัวที่ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ จะเป็นใช้งานได้แนวล่าง 8 ดาว อัลตร้าครับ ใช้สำหรับสเตตวิ่ง โอ้โห มือล่างครับทุกคน ไปแล้ว ไม่ได้ลุ้นเลย เอาใหม่ครับ 3 ครั้งปฏิหาร มาตอนอดัมเตะนะครับ เหมือนจะออกนะ เหมือนจะออกนะ ลองดูก่อนนะครับ ก็ความหวังนะ <laughs> โอเค ได้ 25 ตั๋วมาวันนี้ก็จัดเลยครับทุกคน ไม่รีรอแล้ว มา โอ้โห ฮันกะลาสี หัวหน้ากะลาสีเรือ โอ้โห โอเคครับ โอเคครับทุกคน มาสุ่มกันต่อนะ เมื่อกี้เน็ตผมบินนะครับ ยกเลิก 3 ครั้งนะครับ เหลืออีกไม่กี่ตั๋วกาชาแล้วนะครับ แล้วก็ยังหวังอยู่นะครับ สำหรับอาดัมนะ ถ้าอาดัมมาได้เฮครับทุกคน อาดัมจะออกหรือเปล่า ฮึบ โอ้โห ลิปโป้ครับทุกคน <laughs> ไม่ใช่อาดัมครับทุกคน เป็นลิปโป้ โอ้โห มันแบบ แร่มันเยอะหน่อยนะ เหลืออีกรอบสุดท้ายนะครับทุกคน โอ้โห 3 ครั้งปาฏิหาริย์ลิปโป้มาจริงๆครับ เพิ่มโอกาสลิปโป้มาครับ แต่ไม่ใช่อาดัมนะ โอ้โห เสียใจอยู่ครับทุกคน แต่ก็ดีใจนะที่มานะ อาดัมจะมาหรือเปล่า อาดัม 2 รอบ อุ้ย ติวหุย อุ้ย เหมือนบัฟดวงมาเนี่ย โอ้โห ได้ติวหุยนี้สามารถเอาไปใช้ในการสะท้อน damage ได้นะครับ สำหรับ กิลเลตนะครับทุกคน โอเค ได้ติวหุย ขออภัยครับทุกคน ได้ตัวลิปโป้มานะครับ มา เดี๋ยวก็จะปั้น max ขออภัยครับทุกคน ยังไม่ปั้น max นะ จะลองเอามาใช้ในทีมนะครับว่าลิปโป้เนี่ยมันดีใช้งานได้ดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปปั้นกันเลยละกันสำหรับตัวลิปโป้ เอา วันนี้ไม่ใช่วันตีบวกครับทุกคน ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็หาตัวอื่นมายัดให้นะ นี่ไง หันไปซะ ได้แล้วครับ เอามงมายัด ปุ๊บนี่คือ max 200 max 140เลยนะ อัปเกรดไว้เรียบร้อย นี่มีพร้อมนะครับทุกคน ไปกันต่อ ไปอัพกันเลย ใช้แร่อยู่ประมาณ 2,000 นะครับ ดู skill แล้วค่อนข้างจะ มันไม่ค่อยแบบ skill ไม่ค่อยเวอร์วังเท่าไหร่นะครับสำหรับลิโป้นะ ใช้แร่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ใช้แร่เยอะเราก็ใส่เป็นรองเท้าให้เลยนะครับ หรือว่าจะใส่เป็นชิ้นนี้ นะครับ ชิ้นนี้แล้วก็ ช่องที่3ก็ใส่เป็นรถแร่นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนความเร็วกันเคลื่อนที่ อ๋อ ถือว่าเร็วนะ งั้นเดี๋ยวเราลองมายัดแบบนี้ให้เลยละกันนี่ เห็นไหมต้าน skill มันก็จะเยอะหน่อยนะ เอาพลัง มันน้อยไปนะครับทุกคน น้อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมก็น่าจะยัด กระเป๋าให้นะ เพราะว่ามีอัตราการหลบ skill ตั้ง 50% แล้วนะครับทุกคน แล้วช่องกลางผมก็จะใส่เป็น รองเท้านะครับ เพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมจะเน้น ลดแร่นะครับ ลองมาดูนะว่าลิโป้เนี่ยจะยืนอืดหรือเปล่านะ ได้มาปุ๊บก็จัดเลยละกัน โห เกือบได้เฮครับทุกคน แต่เฮไม่สุดนะ แต่เฮ ในทางลิโป้นะครับ ผมก็กลัวมากเลยว่าจะสุ่มได้ แต่ก็ได้จริงๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็เป็นตัวโคลาโบอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราหาเกียร์ใส่ให้ก่อนนะครับสายฟรีก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ ดูได้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องหาค่าสูงๆนะค่าตั้ง50 60นะ มีหรือเปล่า โอ้นี่58ครับ58ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงนะ เราก็ใส่เลยละกันนี่ ใส่ฟรีนะครับ ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ หรือว่าใครจะเปลี่ยนช่องกลางเป็นโล่แห่งการปกป้อง แล้วก็ช่องสุดท้ายก็ใส่เป็น ลดแร่นะครับ มันจะมีลดแร่อยู่นะ ช่องสุดท้ายอ่ะ โอเค แร่ใช้อยู่ประมาณ 1,300 โอ้โห ก็ถือว่าหนักอยู่นะ โอเคครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลิโป้นะครับ ก็ สุ่มมาได้นะครับวันนี้นะ โอ้โห แต่ไม่ใช่อาดัมนะครับ อาดัมไม่มาครับ มาลิโป้แทนนะ แต่ก็เพิ่มโอกาสก็ตรงปกอยู่นะ 25 ตัวก็เสียวได้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสุ่มนะ ก็ขอให้ได้ตัวดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาดัมหรือโพไซดอนนะครับ โพไซดอนมันมีโอกาสหลุดมาอยู่ได้นะครับทุกคน ผมเคยสุ่มนะ วันนี้ผมก็ได้ลิโป้มานะครับ โอ้ พลังชีวิตก็อยู่ประมาณ ตีกลมๆก็เกือบ30 ล้านนะครับทุกคน ถ้าทุกคนสุ่มก็ขอให้ได้ตัวเก่งๆดีๆนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ